สวัสดีครับผม ผมพิรชัชครับจากช่องพิรชัชศักยบุตร Channel
Okay. Yeah.
อี พี นี้นะจะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้ครับ ที่กำลังฮือฮาอยู่โด่งดังอยู่ตอนนี้สะเทือนไปเลยนะครับที่กกอกนะครับแล้วก็สังคมนะครับ ที่เราไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะที่มีคำหนึ่งที่ ทำให้เกิดการร้อนแรงขึ้นมานะครับในยุคนี้ ในเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับ ก็คือเรียกว่า บอสมาเธอร์นะครับ หรือนายแม่นะครับ ซึ่งต่างก็มีคนพูดถึงไปเยอะแล้วนะครับ นะผมจะมาพูดในมุมมองนี้มากกว่านะครับว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะครับ นะครับ จะ เป็นที่สุดของคดีนี้คือจะจบลงโดยบริบูรณ์นะครับ นะแต่ผมเชื่อว่า เมื่อใช้เวลาเกือบ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าวันแล้วเนี่ยนะครับ จู่ๆเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ แนวทางบางอย่างของบุคคลบางคนบางกลุ่มเนี่ย เรียกว่า แม่มันขัดตาทับอย่างรุนแรงนะ นะครับดังนั้นครับสิ่งตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นครับต้องมีการตอบโต้ คืนอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เพื่อจะปิดเกมนี้นะครับไม่ให้เรื่องนี้ แดงขึ้นมาหรือ ไม่ให้เรื่องนี้มีการเคลื่อนไหวต่อจน เป็นที่ เชื่อได้ว่าเป็นความจริง ดังนั้นนะครับ จากนี้จะมีการตอบโต้ จะรุนแรงขนาดไหนก็ดูที่ว่า เรื่องนั้นเป็นจริงหรือไม่จริง ถ้าเรื่อง บอสมาเธอร์ ไม่ใช่เรื่องจริงถูกกุขึ้น นะครับหลังจากนี้เรื่องนี้มันคงจะซาไปไม่นานนัก แต่ถ้าเป็นจริง ก็ได้ว่ามันคงได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วล่ะนะครับที่อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เออนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันทำให้เห็นบางอย่างนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเป็นจริงนะ ถ้าเป็นจริงเนี่ยโอ้โหอย่างที่ว่า นะในเรื่องนี้ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับดังนั้นผมพูดนี้ผมยังไม่บอกว่าเป็นใครนะ ที่บอกว่า นายแม่หรือ <laughs> บอสมาเธอร์นี่นะครับ ถูก โด่งดังขึ้นมาใน เวลานี้พอดี ดังนั้นมันมีสองประเด็นครับมันมีสองประเด็นครับ หนึ่ง ถ้ามีใครเดือดร้อนในเรื่องนี้ ถ้ามีใครเดือดร้อนในเรื่องนี้ นะ เขาจะต้องออกมาพูดอย่างหนึ่งอย่างใด แต่ถ้าพูดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่คือมันจะเป็น Talk of the Town ต่อไป Talk of the Town ต่อไป และความสนใจของสังคมและสื่อสารมวลชน ความสนใจของสังคม และสื่อสารมวลชนมันจะระเบิดขึ้นอีกครั้ง นะครับลองดูว่าใครจะ ออกมาตอบโต้ยังไง นะครับเพราะตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครแม้จะพูดอยู่ในที่ลับๆนะบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ต้องดูว่าใครกินปูนร้อนท้องหรือเปล่า นะครับลักษณะแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่นะก็อย่ากินปูนร้อนท้องประมาณนั้นนะแต่ถ้าใช่จะปกปิดยังไงครับ ก็ต้องรีบนะครับชิงในการออกมาจัดการเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก ต้องรีบชิงออกมาจัดการเลยว่าหรือขู่ให้ไวนะฮะต้องรีบขู่ให้ไวว่า ใครเอาเรื่องนี้มาเปิดต้องโดนฟ้องแน่ๆ วิธีการนี้ใช้ได้ในระบบข้าราชการนะครับ ถ้ามีใครเป็นข้าราชการผู้น้อยหรือใครก็แล้วแต่ ไปเอาเรื่องภายในของคนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโกงการคอร์รัปชันการรับสินบนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วได้มาแล้วมาเปิดโปงเนี่ย ไม่นานครับด้วยอำนาจภายในนั้นนะ เขาสามารถทำให้ผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยกระเด็นได้ครับและจะถูกดำเนินคดีเป็นการปิดปากได้อีกวิธีหนึ่ง นะครับ ดังนั้นก็มาเรื่องนี้ครับเรียกว่าที่มีจู่ๆมีคำว่านายแม่ นะครับนายแม่ boss mother นะครับ ออกมาในเรื่องนี้พอดี นะเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการแสดงออกเหมือนคนที่กำลัง กลัวความตายหนีหัวซุกหัวซุนนะครับในระยะเวลา น่าจะ ใช้เวลานานพอสมควรนะถ้าตีในเรื่องนี้ก็เช่นมันมีเรื่องมา เรียกว่า พ้นมาสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเนี่ย ครับก็ไม่ทราบว่าถ้าเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่จริงไม่ทราบนะครับ แต่การอธิบายภายใต้ความตื่นเต้นความหวาดกลัวนะแล้วก็เนื้อหาน้ำเสียงเนี่ย มองมองดูแล้วมันมันไม่ใช่จัดขึ้นแน่ครับ น้ำเสียงการหวาดระแวงหรือการเหมือนกับว่า ตนเอง ไม่มีโอกาสจะได้พูดได้อะไรแล้วเหมือนได้โอกาสที่จะพูดจะสื่อออกไปเนี่ย เนื้อความคำพูดของคนที่ได้ยินมันเหมือนคนจะ ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวครับ ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว นะครับ นะเรื่องนี้อย่างที่ทราบเนี่ยนะครับว่า เนื้อหามันเป็นอย่างไร เนื้อหาเป็นอย่างไร นะแม้สังคมได้ยินปุ๊บก็รู้ว่าเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ แต่เรื่องนี้ต้องติดตามดูครับว่า เรื่องนี้จะไปจบในเรื่องใด จะไปจบในเรื่องใดมันมี เอ่อ มันมีผลได้ผลเสียในคดีน้องชมพู่หรือไม่ นะครับมันมีผลได้ผลเสียในคดีน้องชมพู่หรือไม่ มันมีผลต่อกระบวนการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานในคดีน้องชมพู่เพื่อ นะครับเห็นสั่งฟ้องไปที่อัยการหรือไม่ มันจะเป็นเรื่องเดียวกันได้ไหมนะ ดังนั้นเรียกว่า เรื่อง นายแม่หรือ บอส mother นี่นะครับ กำลังจะกลายเป็น Talk of the Town กำลังจะเป็น Talk of the Town ครับ และมันเป็นการดึงดูดความสนใจของสังคมมาอีกที ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงแสดงว่า มันมีอำนาจบางอย่างที่ น่าหวาดหวั่นน่ากลัวมาก นะครับแน่นอนครับยังไม่รู้ว่าใครจะ กินปูนร้อนท้อง ใครที่จะออกมา ตอบโต้หรือปฏิเสธ ก็ตามดูนะครับก็ตามดูนะครับดังนั้นเรื่องนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ เจ๋งมากครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ